เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้ ก็กลับสวัสดีคนนั้นในช่องเนสไลท์หรือเนสเกมเมอร์เอง นี่เราก็มาต่อจาก อี พี ที่ที่แล้วนะ อี พี ที่สิบแปด และ ก็มาถึงรอบรอง final นะ ซึ่งเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็ไปดูกันต่อเลย โอ้โหโหดเปิดมาเพื่อนมันก็จัดให้เลย อืมเพื่อนโหดจัด ตอนนี้ เพื่อนกำลังไปและเปิดไปมั่ว ตอนนี้กำลังวิ่งมันวิ่งแข่งกันเอ้ยมันวิ่งแข่งกันเปิดมาเพื่อน อืมตอนนั้น อย่าเพิ่งคิดยังไม่ยังไม่หมดหวัง แต่ ก็ไม่มีหวังให้หมด เสียบมาเลย อืม กูเอิมอะไรของกูเนี่ย ไปเลย เอา กด ยิงข้ากดทำไม เอาแล้ว เอ้ยไม่ได้สักที กูไม่ได้ยิงเอาสวยเพื่อน งามงาม เปิดให้งามงาม ตัวนี้ทำ เกียร์อากาศแบบ ซี อาร์ เซเว่น เฮ้ยติดหัวใครวะเนี่ย โอ้โหยิงเออจัดกู อืมอืมอืม รีต้องเข้าแน่นอน ทำไมกูเออจังอะ สวยเพื่อนสวยเอ้า แบบได้ได้ได้เล่นอยู่ต้องยิงยิงเพื่อเรียกฟอร์มกลับคืนมา อย่างน้อยต้องยิงสักลูกหนึ่งก็ยังดี ลูกสองลูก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  สวย เอือ สวยอย่างนี้ก็หลุดเดียวขอละขอแล้วขอไปน้อง ทำไมกูเล่นกากอย่างวะไปเล่นนานสงสัยไม่ได้คลิปนั้นกี่วันนะแค่วันสองสองวันโอ้โหความตกขนาดนั้น โอ้ย เซฟอยู่นะ สวย ยิง อะไรวะ ได้อุ้ย อ้าวทำไมไปกด อ่าเรียบร้อยก็กูเกลียดได้จริงยึดแม่ โอ้ ล่อมาสนานเชียวอ่ะตีลังกาโชว์ไปเลย แล้วก็ได้ออกไปนะครับอย่างน้อยกูก็ได้ยิงไง โอ้ยังดีนะผมยิงไปลูกหนึ่งไม่งั้นมันมันตีเสมอได้อะ ยังดีนะยิงจนท้ายเกมได้พอดีเนี่ย ไม่งั้นเสมอ ก็นี่ถึง โอเค semi final อะไรอ่านอังกฤษไม่ก็เก่ง รอบแรกเจอกับรอบรองชนะเลิศ รอบรอง final รอบรองชนะ ต้องเจอกับ กับ กับบาเยิร์นอ่ะ อ่ะเพื่อเป็นการเสียเวลาไปลุยกันเลย สวยเพื่อน สวยเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยว ทำอะไรของกูเนี่ยทำไมกูไม่เลี้ยวออกทางซ้ายอ่ะ อืมอืมเอาเข้าไป โอ้ โอ้กูโซกอะไรของกูเนี่ย เฮ้ยสวยเพื่อนอืม ยิง โอ้อะไรเนี่ย อ้า อืม ฮะ ยังไม่ได้กดอะไรเลย กดยิงครั้งเดียวแล้วทีนี้มันก็ เอ้ยข้ากลัวทำไม อืม ต้องลองยิง ครึ่งหลังเดี๋ยวพี่จัดให้แน่ เฮ้ย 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 อืม ไม่ทัน ไม่ทันได้ไงวะ วิ่ง โอ้เอ้าฮะเข้าเฉย ไปดิบจะเข้าก็เข้า โมนาโกนำอยู่โมนาโกนำบาเยิร์นด้วยประตู หนึ่งประตูต่อศูนย์ ไปยิงเข้าบ้า เปิดอย่างงาม เฮ้ยสวยงาม สวยงาม สวยงาม อืมกูเรียกนี่แหละไม่ไปไหนหรอก โอ้ย เอ้ย เอากูจะวิ่งไปไหนอ่ะ โอ้อะไรอ่ะ โอ้เรียบร้อยครับได้ออก โอ้มาตีเสมออย่าแพ้นะลูก แล้วกูไปจะไม่พลาดโอ้ลงมาสนามปุ๊บยิงปั๊บ เปลี่ยนตัวกันลงครับ นะเปลี่ยนเอาผมลงเอาผมออกแล้วแล้วก็มายิง ไอ้กูจะบ้าชนะเฉยชนะสองประตูต่อหนึ่ง โอ้ my god แล้วก็มี มันจะเป็นรอบสองใช่ไหม มาแล้วก็น่าจะเป็นรอบ อ่าโอเคก็ไม่เป็นการเสียเวลาไปลุยกันต่อเลย คลิปไปสั้นๆนะ เอ้า โอ้ย โดนมือไหมอ่ะ ไม่โดน อืมเอ้ย ติดแน่นอน เพื่อนสวยและแน่นอนไม่พลาดไม่พลาด มาดิโอ้โหตัวตึงของโมนาโก ดูดิ ชื่ออะไรอ่านไม่ออก สวย อุ้ยสวยอ่ะ ไปแล้ว ได้เวลาที่ จะ จะชนะ รอบที่สอง อืมโมนาโกโมนาโกชนะบาเยิร์น อืม โอ้ เอา โอ้ มันยิงตรงตัวประตูทำไม อืม ยิงแม่ง โอ้ นี่ก็เข้า โอ้โห สวยงามเอ้า เอออย่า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  อย่า โอ้โอ้ยจาน โอ้ อืม เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ทันไหมสวยงาม ยิงแม่งเลย โอ้ สวยโอ้ อืมโอเคครับได้ออกแล้ว ไงก็สู้ๆนะโมนาโก จากรอบก่อนที่ เราไปแข่งกับบาเยิร์นและชนะมา สองสองก็รวมกันเป็นสี่ แล้วทีนี้ รอบ final เจอกับ มาดริดใช่ไหมของมาดริดชนะทีม เอส เค ซาลาเวีย อะไรสักอย่างอ่ะ โอเค เดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย